เอาเลยครับกับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Cabal Infinite Combo กับผม nutserx นะครับวันนี้นะครับเราจะมาเล่นกิจกรรมที่ผ่านมานะครับสำหรับในส่วนของกิจกรรมสายลมนั่นเองนะครับก็จะเป็นการเปิดสุ่มทั้งหมดนะครับประมาณ ห้าสิบ กว่าอันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้ของอะไรกันบ้างนะครับก่อนอื่นเลยก็ขออนุญาตฝากร้านเติมเกมไปด้วยกับร้าน Stera Go Plus นะครับใครอยากเติมเกม Cabal Infinite Combo ราคาถูกและแถมได้ point ไปฟรีๆนะครับก็ติดต่อที่ร้านสเตราโกพัทได้เลยโปรโมชั่นขึ้นตามนี้เลยนะครับบอกได้เลยว่าคุ้มมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมก่อนละกันนะครับสำหรับกิจกรรมสายลมแห่ง WindHill นั่นเองนะครับไปดูกันเลยสำหรับกิจกรรมสายลมแห่ง WindHill นะครับก็เป็นกิจกรรมที่ผมจะมาทำคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับก็คือสะสมคำว่า H O L I A นั่นเองนะครับก็เอามาแลกในส่วนของไอเทมสายลมแห่ง WindHill นั่นเองนะครับก็เราสามารถที่จะเอามาแลกได้กับ เอ็น พี ซี ตัวละครตัวนี้นั่นเองนะครับอยู่ที่เมือง Bloody Ice นั่นเองนะหนึ่งชิ้นนะครับเราจะต้องใช้ เอ แอล แซด ทั้งหมด ห้าแสน นะครับก็มีราคาที่ค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกันก็ในส่วนของหมายเหตุนะครับไม่ว่าเพื่อนๆจะลงดันอะไรนะครับตั้งแต่ map จนถึงนี่เลยนะครับ Illusion นะครับเราสามารถที่จะ drop ตัว H ตัว O ตัว L และตัว I และก็ตัว A ตัวสุดท้ายได้ทั้งหมดเลยนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องลงดันแยกแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะฮะเราก็จะได้รับในส่วนของนี่เลยนะครับไอเทมกิจกรรมสายลมแห่ง WindHill หนึ่งชิ้นนะครับราคา ห้าแสน เอ แอล แซด นั่นเองนะครับก็มีราคาที่ค่อนข้างสูงนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดู reward กันบ้างนะครับหรือว่าในกล่องนี้นะครับมีอะไรบ้างอย่างแรกเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของ costume chicken นั่นเองนะครับก็ถือว่าน่ารักอยู่เหมือนกันนะแต่ผมมองว่าถ้าให้น่ารักเนี่ยต้องเป็นตัวผู้หญิงเพราะว่ามันเป็นไก่สีขาวนั่นเองผมรู้สึกว่ามัน clean กว่านะครับแล้วก็ดูสวยกว่าสำหรับผู้ชายเนี่ยผมมองว่ามันสีเยอะไปหน่อยนะครับถ้าเกิดจะให้สวยก็อาจจะต้องเป็นสีดำไปเลยก็ได้แล้วก็ที่สำคัญนะครับมีในส่วนของนี่เลยนะครับ Buy Off Key Rate ระดับ High นะครับแล้วก็มี Magic Skill Amp High เหมือนกันนะครับแล้วก็ Sword Amp เหมือนกันนะครับระดับ High ถาวรและสามารถแลกเปลี่ยนได้นั่นเองนะครับอันต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของสัตว์ขี่นั่นเองนะครับถาวรเลยนะครับอันนี้ถือว่าดีมากๆและที่สำคัญเลยน่าสนใจมากๆสำหรับตัวละครผมนะเพราะว่าอยากได้มอไซค์บวกสิบห้านะครับ พี ดับเบิลยู ห้า นี่คงยังไม่ไหวนะครับอาจจะต้องหา อาร์ ดับเบิลยู สาม มาใส่ก่อนนะครับตอนนี้ก็มี drop ในกล่องนี้ด้วยนะไม่รู้ว่าจะได้ยากขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเรามาลองสุ่มดูก็ได้ไปเลยนะครับบวกสิบห้าระดับ rare สามารถแลกเปลี่ยนได้เช่นกันแล้วก็ยังมีในส่วนของหินเจาะด้วยนะครับระดับ High ถาวรสามารถขายได้เช่นกันแล้วก็จะมีในส่วนของพวกแหวนต่างๆด้วยนะครับรวมไปถึงยา จี เอ็ม แล้วก็จะเป็นพวก เอช พี Potion เอ็ม พี Potion Level สี่ นั่นเองนะครับก็ประมาณนี้แหละนะสิ่งที่อยากได้นะก็คงจะเป็นพวกเจาะนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของมอไซค์บวกสิบห้านะครับแล้วก็จะเป็นพวกนี้เลยนะครับ Magic Skill Amp Sword Amp นะครับหรือว่า costume ก็สามารถที่จะ drop ได้นะครับก็ลองมาดูว่าเพื่อนๆจะมีดวงหรือเปล่านะครับสำหรับในส่วนของกิจกรรมสายลมแห่ง WindHill นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วกันนะครับสำหรับการเล่นกิจกรรมนี้นะครับอ่ะไปดูกันเลยโอเคนะครับตอนนี้เราอยู่ในเมืองพอลักนะครับขออนุญาต warp ไป Bloody Ice เพื่อทำการ รีวิวให้เพื่อนดูนะครับสำหรับการแลกของรางวัลนะครับสำหรับกิจกรรมนี้เอง เอ็น พี ซี จะอยู่ตรงนี้นะครับเราสามารถกดไปได้เลยและก็เลือกนี่เลยนะครับกิจกรรมสายลมแห่ง WindHill หลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆกดอันแรกนะครับ Open the Store นั่นเองนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะทำการแลกได้นะครับอันนี้ผมทำการแลกไปแล้วนะครับก็มีอยู่ทั้งหมดประมาณห้าสิบแปดอันนะครับก็เดี๋ยวเราลองมาเปิดกันหน่อยแล้วกันว่าจะได้เยอะแค่ไหนนะครับสำหรับในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับก็ใช้เงินเยอะด้วยแล้วก็ใช้ในส่วนของการลงดันค่อนข้างหลายรอบมากๆนะครับยังไงก็รอดูแล้วกันนะครับผมขอเปิดแบบ เบาๆก่อนแล้วกันนะครับเปิดทีละอันสักแปดครั้งก่อนแล้วกันนะฮะอ่ะเราเปิดแบบ ข้างๆต้นไม้ต้นนี้แล้วกันนะครับได้ข่าวว่าดวงดีนะครับเปิดตรงมอไซค์เปิดตอนขี่มอไซค์ไปด้วยเลยแล้วกันนะครับเผื่อจะได้ costume ไก่มานะครับขออนุญาตเปิดทีละใบก่อนแล้วกันนะครับปั้งโอเคครับ อย่างแรกนะครับ Fury Potion Level สามมาแล้วหนึ่ง นะครับมีกลิ่นแปลกๆมาแล้วนะครับห้าสิบเจ็ดครับกดไปอีกทีโอเคครับ เอช พี Potion Level สี่ อีกรอบครับโอเคนะครับได้ในส่วนของนี่เลยนะครับเพิ่มโอกาส สำเร็จอัปเกรดคอไฮนั่นเองนะครับหนึ่งชิ้นได้อยู่เอาไว้ขายนะครับกดอีกหนึ่งชิ้นโอเค เอช พี Potion กดอีกหนึ่งชิ้นโอเค Fury Potion ห้าสิบสามนะครับ โอเคครับ เอ็ม พี Potion โอเคครับมาแล้วฮะ เริ่มมีกลิ่นแล้วครับอ่ะกดไปแล้วนะครับแปดชิ้นนะครับ ก็ <laughs> บอกได้เลยว่าเอาเรื่องอยู่นะครับอันนี้ผมขออนุญาตเปิดอีกสักห้ารอบแล้วกันนะครับ เอ็ม พี Potion โอเคได้แหวนมานะครับ ห้าวันนะ กิ damage บวก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ผมมองว่า ถ้าเกิดมันได้ซ้ำอ่ะ เออแล้วทำยังไงอ่ะอย่างนี้ก็คือหมดไปเลยดิพร้อมกันถูกปะเสียดายอยู่เหมือนกันนะ กดไปครับ โอเค ได้อัปเกรด คอมา กดไปอีกรอบหนึ่งสี่สิบห้าอ่ะผมขออนุญาตกดไปเลยแล้วกันนะครับทั้งหมดสิบห้ารอบนะครับกดไปเลย โอ้โห แหวนลุ่นลัวนะฮะ ไป ย้ายแมปหน่อยแล้วกันนะครับขอไปแบบพลัก ที่เฮงเฮงหน่อยแล้วกันนี่ตรงนี้เลยนะครับผมต้องยืน ติดกับนี่ครับกองไฟตรงนี้เราก็ทำการบัฟหนึ่งทีครับ หลังจากนั้นเปิดไปอีกห้าอันครับปึ๊บโอ้โหยา จี เอ็ม มาแล้วหนึ่ง กดอีกห้าครับ โอ้โหไม่มีเลยเหรอหามจริง ย้ายแนวหน่อยแล้วกันนะครับไปสิบแปดครับเผื่อจะดวงดี ต้องติดตรงนี้ว่ะผมว่านะนี่ครับสูตรนี้เอาเรื่องแน่นอน ไปครับอีกห้า อือหือ costume ไม่ drop หน่อยเหรอ <laughs> costume ก็ได้ อะไรก็ได้ ให้มันแบบมีอะไรโชว์เพื่อนๆหน่อยอ่ะปึ๊บ เปลี่ยน map เลย เปลี่ยน map ด่วน ผมว่านะ ผมต้องไปนี่แล้ววะ Desert นะครับ ผมต้องไปผมต้องไป Green แล้วอ่ะทุกคน ไปครับ warp ไปเลย ถ้า Green ครับ ถ้า Green ก็ต้องนี่เลยนะครับ ใจกลางบ่อน้ำตรงนี้เท่านั้นนะครับ ผมมีอีกประมาณเท่าไหร่วะเนี่ย เออสิบนะครับ ผมขอเปิดห้าก่อนแล้วกัน ไป โอ้โห Bloody Ice อ่ะผม Bloody Ice ผมว่าโอเคสุดแล้วนะครับ ติดนี่เหมือนเดิม เผื่อมา อันนี้ผมขอเปิดทีละอันเลยแล้วกันนะครับ ปึ้ง ปึ้ง โอ้โห โอ้โห มาแล้วครับ อือหือ costume อ๋อจบแล้ว นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนที่เราได้มาก็จะเป็นพวกน้ำยา potion ซะส่วนใหญ่นะครับ ก็จะ drop level สี่นะครับ แล้วก็รวมไปถึงในส่วนของนี่เลยนะครับ upgrade core นะครับ ก็ได้มาทั้งหมด แปด ชิ้น แล้วก็ในส่วนของพวก Magic Master Potion นะครับ แล้วก็ Sword Master Potion ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะฮะผมมองว่า ก็ rate ค่อนข้างเดือดอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับในส่วนของกิจกรรมนี้ ยังไงนะครับก็ลองมาเล่นดูนะครับสำหรับกิจกรรม สายลมแห่ง WindHill นั่นเองเนี่ยผมมองว่าราคาค่อนข้างแรงอยู่เหมือนกันนะครับในส่วนของการแลกนะฮะก็ ห้าแสน เอ แอล แซด นะครับแล้วก็รวมไปถึงในส่วนของการ drop ของในนี้ด้วยนะ ก็เอาเรื่องอ่ะนะครับ rate ที่มีก็เนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับแปดนี่ได้ประมาณนี้แปดนะครับนอกนั้นก็ยากเลยนะครับระดับ Epic นี่ยากเลยนะครับได้อย่างน้อยก็จะเป็นพวก common ซะส่วนใหญ่นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมเซกนะฮะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขออนุญาตไปฟาร์มก่อนแล้วกันนะครับเราจะมาทำการเปิดอีกทีหนึ่งคลิปวิดีโอหน้าหรือว่าคลิปถัดไปยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมนะเซกต้องลาไปก่อนสวัสดีสวีดัตฝากเป็นกำลังใจช่องเรือเล็กอย่างผมด้วยแล้วกันนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
เตราโกพัทรับเติมเกมมือถือราคาถูก รีวิวแน่น ระดับ ห้า ดาว ถูกกว่าการเติมเอง สะดวกปลอดภัยแน่นอน และที่สำคัญ บริษัทจดทะเบียนถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้ามลืม บอกชื่อช่อง nutserx ด้วยนะครับ รับส่วนลดพิเศษฟรี สแกน คิว อาร์ Code ได้เลย อยากเติมเกมต้อง สเตราโกพัท